เราจะ twerk หนึ่งร้อยทีให้ดู แต่วันนี้คือเมื่อยมากเลยไม่รู้ทำได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะพี่แพรจ๋าวันนี้มาทำอะไรที่งาน
เราก็มาดูสาย twerk นะคะแล้วก็วันนี้ตามคำทวงของแฟนคลับ เพราะว่าเพลงที่เราสัญญาว่าถ้าครบหนึ่งล้านวิว เราจะ twerk หนึ่งร้อยทีให้ดู แต่วันนี้คือเมื่อยมากเลยไม่รู้ทำได้หรือเปล่า ไม่มันไม่ไม่ไม่ค่อยเซลเท่าไหร่แต่สู้ค่ะ มันไม่ไม่ไม่ค่อยเซลเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่ค่อยเซลเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่ค่อยเซลเท่าไหร่